สวัสดีครับพี่น้องพามาเบิง
ทดสอบ
เก่าเจริญนะครับพี่น้อง
ทดสอบทดสอบทดสอบ
สังกัดบิ๊กไอฟาร์มควายไทยนะครับพี่น้อง
เสียงจ๋าเสียง อ่ะ ว่ากันไปนะครับต่อกันเรียบร้อย
อำเภอโพนพิรามนะครับ จังหวัด
ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมีปัญหานะครับเราก็สามารถที่จะแก้ปัญหากันได้
อุทัยธานีนะครับ
ไหนๆก็ มีใจ รักและชอบในส่วนของ น้องๆเขาแล้วนะครับน้องๆเขาแล้ว
สุดยอดพ่อพันธุ์นะครับแห่งยุคนะครับพี่น้อง
เอาว่ากันต่อครับว่ากันต่อข้างในก็ประกวดไปนะครับข้างนอกก็ว่ากันมาอ้าวรุ่นต่อไปครับ อย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับ
เป็นลูกเจ้าแบงนะครับพี่น้องเจ้าแบงกับแม่เขาหักนะครับ
ภรรยาไปแล้วนะครับสามีก็ต้องมาด้วยนะครับรุ่นต่อไปที่จะ นะครับ ก็จะเป็น
ผู้ปลุกปั้น แรกๆ
เพศ
พอสีควายงามนะพี่น้อง
แพ้หนึ่งหรือสองคู่นะครับ ของผู้ควบคุมทีมนะครับพาน้อง
แล้วก็ย้ายค่ายมาอยู่บิ๊กไอนะครับพี่น้อง
ตามนี้เลยนะครับ เวลาเลย
ย้ายค่ายมาโดนแล้วนะครับ
ใหญ่จริง
พามาเบิ่งถ่ายนะพี่น้อง
ก็เห็นแล้ว ก็ไม่กล้าถามนะ เขาใช้อะไรเลี้ยงกันนะครับ ใหญ่มาก
ถ่ายดีนะครับพี่น้อง
ขอสูตรไปเลี้ยงที่บ้านหน่อยครับ
กระดูกแข้งขาก็ถือว่าดีนะพี่น้อง เบิ่งถ่ายนะพี่น้อง
ก็ ก็
สวัสดีครับพี่น้องนะครับมาเบิ่งงานประกวดควายอยู่พิษณุโลกนะครับ จะมีสุ่มต่างๆนี่แหละนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับอันนี้เป็น สุ่มของ สร้างอุดรนะพี่น้องแต่ว่าสร้างอุดรบ่ได้มานะครับ นี่ เจ้าสร้างเทวดานะครับพี่น้อง ลูกสร้างเลยนะ ตัวนี้
จากสารคามบ้านเราตัวนี้
แมน
ตำบลแวง
อำเภอเมือง
แวงนาง อ๋อ ขอสอบถามมา
สวัสดีครับพี่
ดีครับพี่
สวัสดีครับผม
ตัวนี้ลูก
คนสารคามด้วยกัน
แม่นครับสารคามครับ
อยู่หม้องใด
อ๋อ
บ้านหนองแวง
ครับนี่ บ้านหนองแวง
วังไกลบ้านจำหนัก
อ๋อ
ก่อนถึงวังไกล จะมีพบศาลพระพรหมใหญ่ๆขวามือมีลวดหนามอยู่ เป็นโรงงานลูกชิ้นพิมพา
อ๋อครับ
ครับจะมีฟาร์มควายอยู่ที่นั่น
เดี๋ยวที่เขาไปเยี่ยมชมผมคนสารคามเหมือนกัน
ได้ครับ ได้ครับผม
ครับครับ
นี่ก็เคยสารคาม
โอเคครับผมยินดีครับยินดี
อันนี้พ่อเขาตัวใดครับเนี่ย
อ่าลูกช้างอุดรครับ
โอ้สร้างอุดรนะครับ
ครับช้างอุดร
แม่แม่เขาสายใดครับ
อ่าเต่างอยครับสายเพชรเหมือนกัน
อ๋อ
อ่าเพชรบวกเพชรก็เลยออกมาเป็นช้างเทวดา
อ๋อ
ครับผม
สร้างเทวดา
มาทั้งหมดห้าตัว
ครับ
เฮงเฮงแคะแคะแล้วก็เผือกอลังการ
ครับ
เทพี ยี่หวา ครับตามป้ายนี้ครับ
ไป
ครับ
ตามป้ายนี้สามแล้วเพิ่มแคระมาอีก ได้ที่หนึ่งสองเที่ยว
ครับ
ที่หนองคายกับพะเยา
ครับ
ครับรางวัลที่หนึ่งสองเที่ยว
อันนี้ประกวดไปยังครับนี่
ยังครับล่ออยู่ครับนี่
อ๋อ
ลงรุ่นไหนครับนี่
อ่ารุ่นฟันน้ำนม
อ๋อ
เกินร้อยสี่สิบ
ครับผม
ครับ
ทั้งสองตัวเลยไหมครับเผือกตัวนั้นด้วยใช่ไหมครับ
แมนครับ แมนครับผม
ถือว่าเป็นลูกลูกช้างอุดร
ถูกต้องครับสร้างอุดร
ทั้งสองตัวเลยครับ
นะครับ
ทั้งสองอ่าตัวหนึ่งเป็นแก้วฟ้าแต่แม่เตางอย
อ๋อช้าง อ๋อเป็นแก้ว
แม่เดียวกันแต่ว่าคนละพ่อตัวหนึ่งช้างอุดร
คนละพ่อ
ตัวหนึ่งแก้วฟ้า
อันนี้ก็ถือว่าเป็นสายต่างนะครับพี่น้อง
สายต่าง
อุทัยบวกอีสานนะครับ
แมนครับ แม่เผือก
ครับ
พ่อดำออกมาเป็นเผือก
ครับ โอ้โชคดีนะครับพี่น้อง นี่แหละนะครับ โอ้ น่าติดตาม
ครับ อันนี้อากาศร้อน
ครับโอ้ร้อนมากเลยครับวันนี้
ร้อน นึกว่าฝนที่ตกเมื่อคืนนี่
ครับผม เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวเข้าไปชมครับ
ได้ครับได้ครับตลาดบอนไก่นะครับ
ครับสวัสดี
ที่มีศาลพระภูมิใหญ่ๆอ่าแล้วเป็นโรงงานลูกชิ้นพิมพ์ผ้า
ครับ ครับผม
ครับผม
เป็นมีฟาร์มควายใหญ่
ครับครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม นี่นะครับพี่น้อง เจ้าเพชรเมืองโหวดนะพี่น้อง อันนี้สีสันดอนฟาร์ม
โอ้ยมึงบวชนี่ว่าแม่นร้อยเอ็ด
สีทันดอนฟาร์ม น่าจะแม่นละมั้งเนี่ยอ่ะนะครับพี่น้องจะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งนะพี่น้องเดินย่างเบิ่งรอบๆนะครับ อู้ใหญ่นะพี่น้องควายซุมื้อเนี่ยนะครับ กับปัจจัยหลายอย่างนะพี่น้อง น้ำเลี้ยงการดูแลพันธุกรรมนะครับ เพราะว่าคันพันธุกรรมเมื่อก่อนน้ำเลี้ยงนี่จะใหญ่ช่วง สามสี่ ปีห้าปีขึ้นไปนะพี่น้อง แต่ว่าคันน้ำเลี้ยงมาดีเนี่ยจะใหญ่มาแต่น้อยเลยนะพี่น้อง นี่นะครับพี่น้องรอประกวดนะครับ ชนะฟาร์มนะพี่น้อง
สำหรับหมายเลขสองสี่หกนะครับผมน้องแพนเค้กนะครับผมจากจังหวัดพิจิตรหมายเลขสองสี่เจ็ดนะฮะน้องลิซ่า
มีแต่ นี่ก็เตรียมตัวนะพี่น้อง น่าจะฟันน้ำนม
จังหวัดอุตรดิตถ์ครับหมายเลขสองสี่แปดน้องหน้าหวาน
เพศเมีย สีดอกเหล้านะครับพี่น้อง สีดีนะครับ
จากอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก
หอบนะครับสวัสดีครับ
และก็น้อง
สวัสดี
พี่
สองสี่เก้านะน้องถ้วยกลาง
ครับ มาจากไหนครับนี่
เชียงยืนมหาสารคาม
นะจาก
โอ้บ้านเดียวกันนะ
เอ้า
บ้าน
พี่น้อง
เดียวกันอีกแล้ว
เดียวกันเดียว
ครับ
สารคามคือกันครับ
ผมมาปี ปีครับ
อันนี้ข้องพญาครับ
อ๋อ
ฟาร์มชื่อหยังครับ
บิ๊กแบงควายงามครับ
แบงควายงาม
บิ๊กแบงควายงามนะครับอันนี้
มือนี้ส่งจักโตครับ
ตัวเดียวครับ
อ๋อ พ่อเขาเป็นตัวใดครับ
เก่าเจริญครับ
เก่าเจริญนะครับ แม่เขาได้ครับ
แม่น้ำเพชรอยู่คอกครับสูงร้อยสี่สิบหก
อ๋อ น้ำเพชร
ครับ อันนี้เป็นลูกคอกครับ
อ๋อ ครับ แม่เขาสายใดครับบัด
เอ่อ เป็นควายเลาเก่า เอ่อ อำนาจเจริญครับ
อ๋อ ครับ ก็ถือว่าเป็นควายอีสานนะครับ
อันนี้เพิ่นได้มาสามแชมป์มาสามสนามรุ่นฟันน้ำนมครับ
อ๋อ
ครับแล้วก็หนึ่งแกรนด์แชมป์แล้วก็หนึ่งรีเสิร์ฟแกรนด์แชมป์ครับ
ครับ ก็ถือว่ามีรางวัลการันตีนะครับพี่น้อง เก้าเจริญนะครับ ก็ถือว่าเป็น พ่อดังแห่งยุคเลยนะครับพี่น้อง
อันนี้อายุสองปีสี่เดือนครับ
อายุ สองปีสี่เดือนนะครับพี่น้อง อ่ะ นี่นะครับพี่น้อง ถือว่าเป็น ลงโตนะพี่น้อง สำหรับคำว่าควายงามนะครับ หลังตรงนะพี่น้อง อกดีนะครับ หน้าตา โอเคนะครับ
หลายตัวทีเดียว เกิดจากความไม่รู้ครับพี่น้องไม่ใช่แกล้งหรือ อยากทำผิดหรืออะไรก็แล้วแต่เรื่องความไม่รู้จึงกินแล้วกระเพาะของควายนะครับมันจะต้องมีหญ้าหรือมีฟาง
นะครับ ต้อง ผู้ใดอยากรู้จักควายงามก็ต้องขยันมาสนามนะพี่น้องสิได้หลายอย่างนะครับ บ่ต้องเสียเวลาไปเลาะเบิ่งหลายฟาร์ม <laughs> ได้เห็นสู่ฟาร์มนะครับ ได้เห็นหลายฟาร์มเลยนะพี่น้องมานี่นะครับ ลูกเก่าเจริญส่วนมากสีก็จะออกดอกเหล้าหลายนะพี่น้อง สีสวยดีนะครับ ท้ายเต็มท้ายดีนะพี่น้อง ถือว่ามี โอกาสลุ้นรางวัลล่ะนะครับพี่น้อง โอ้ งามงามนะครับพี่น้อง ไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งตัวอื่นนะครับ ครับพี่น้องพามาชมควายเผือกนะครับพี่น้อง ของ ทรัพย์เจริญศิริกิจฟาร์มนะพี่น้องหนองบัวนะครับ พาเบิ่งเจ้าหมูขาว นะครับ <laughs> นี่นะพี่น้อง เจ้าหมูขาวนะครับ มาโชว์โตนะพี่น้องให้พี่น้อง ได้เบิ่งนะครับ ก็เป็นลูกของปลากล้วยนะพี่น้อง ถือว่าเป็นเผือกสายต่างนะครับ สายปลากล้วยนะพี่น้อง น่าติดตามนะครับ สิบสามแชมป์บ่ตัวนี้แม่นบ่
อืม
สิบสามแชมป์นะครับ
สองแกนแชมป์
สองแกนแชมป์นะครับพี่น้อง หมูขาวหมูขาวนะพี่น้อง น่าติดตามนะครับ
สายตั้งอีกโตเนาะ
แม่นเป็นสายต่างอีกโตนะครับสำหรับควายเผือกนะพี่น้อง สายปลากล้วยปลากล้วยก็ถือว่าเป็นสาย ต้นสายควายงามนะครับ อีกสายหนึ่งนะครับ ที่น่าพัฒนานะครับพี่น้อง ไปเดี๋ยวเพิ่งพาไปเบิ่งกล้วยนะพี่น้องนี่ปลากล้วยนะครับ
ประมาณ
นี่เป็นป่ากล้วยหนองบัวนะครับพี่น้อง ถือว่าเป็น ควายยุคแรกๆนะครับพี่น้องที่ใส่พัฒนาควายงามนะครับซุมื้อนี้ก็ยัง ใช้ได้อยู่นะพี่น้องมีลูกให้ เบิ่งทุกยุคนะครับพี่น้องบ่ว่าเป็นยุคแรกยุคกลางหรือยุคซุมื้อนี้นะครับพี่น้อง ก็ยังใช้ได้นะครับ ยาวนะพี่น้องปลากล้วยยาวทายดีนะครับ นี่นะครับพี่น้อง ขอถ่ายหน่อยนะครับ กี่ปีแล้วครับพี่ สิบเอ็ดปีนะครับ พ่อเขาเป็นสายไหนครับพ่อตัวไหนครับ เจ้าลุ่งนะครับ ครับ เจ้าลุ่ง กับแม่งามนะครับพี่น้อง ถือว่าเป็นเป็นควายที่น่าพัฒนานะพี่น้องยุคนี้ก็ยังถือว่า น่าติดตามน่าพัฒนานะพี่น้อง ควายยุคแรกๆมันจะบ่ได้สูงนะครับพี่น้องบ่ได้ บ่ได้สูงเพราะว่าน้ำเลี้ยงเพิ่นเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ แล้วก็มีรางวัลการันตีนะพี่น้อง ไปนะครับ ขอบคุณครับ นี่นะครับ ฟาร์มก็อยู่หนองบัวนะพี่น้อง ตำบลหนองสวรรค์อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวนะครับ ถ้วยรางวัลครับมื้อนี้ก็เอามาโชว์นะพี่น้อง โอ้หลายคักนะพี่น้องโอ้ทะเลทอง พ่อซูโม่นะครับ น่าติดตามตัวนี้ก็ถือว่าเป็น
เพชรบ่
อ่าแมนสายเพชรอุดรอีกตัวหนึ่ง โอ้เป็นตะเมอยคักนะพี่น้อง ทะเลทองนะพี่น้องแม่พ่อซูโม่ แม่ปีใหม่นะครับ โอ้เป็นตะเมอยคักนะพี่น้องใหญ่คือกันนะพี่น้อง เป็นสาย เพชรอุดรที่มีเขาใหญ่นะครับ เขาใหญ่นะพี่น้องเขากระดานใหญ่
มันผสมไปกลับ รับผสมจริงไปกลับ
ฟาร์มอยู่ไหนครับเนี่ย
โครงการ ฟาร์มอยู่
ภูเขียวชัยภูมิ
ชัยภูมิครับ
นะครับพี่น้อง ค่อยเมื่อย <laughs> บ่อยากกวนนะพี่น้องฮ้อน ฮ้อนคักนะครับพี่น้อง บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละนะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมผมไอตู่ค่อยไงครับผมฉายาแล้วก็เป็นเจ้าของจันทงาครับผมสอรุ่งเรืองฟาร์มควายไทยวันนี้ผมก็มาเสนอครับผม อาหารทางเลือกครับผมเป็นถั่วเหลืองอบแห้งโดยที่ผ่านกระบวนการการต้มสุกมาแล้วแล้วก็เอ็กทูดมาแล้วครับ มันสีย่อยสลายง่ายแล้วก็พลังงานกับโปรตีนคือมันมาจากพืชล้วนไม่มีสิ่งเจือปนครับผม เพราะว่ามันเป็นถั่วเหลืองร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ อันนี้คือดีต่อสุขภาพควายครับ
โปรตีนจาก
แม่นครับ
จากเปอร์เซ็นต์ครับ
โปรตีนหนึ่งร้อยกรัมต่อ ยี่สิบห้าจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ครับผม ถ้าผู้ใดให้กินฮอดกิโลหนึ่งกะคูณสิบไป
อืม
ครับผม <laughs> มันเบาเบาเบาหลายบ่ได้ครับ แล้วก็ผู้ใดสนใจครับผมก็นี่เลยครับ ตามนี่เลยครับ ที่ยูเบอร์โทรจะเป็น Facebook ครับผม ไม่มีไขมันตกค้างครับ แล้วก็ดีดีต่อสุขภาพควายครับ ผสมติดง่ายยังนี่ครับตัวอย่างอย่างพี่จันพี่จันก็จะกินแค่เช้าครึ่งกิโลเย็นครึ่งกิโลครับ จนตอนนี้ได้เบรกแล้วครับ เพราะว่ายันขึ้นตัวแม่บ่ไหว
<laughs>
จะได้เห็นเห็นผลแล้วครับ เห็นผลครับหลายๆฟาร์มที่เอาไปใส่หลายๆฟาร์มเอาไปใส่แล้วก็หลายๆฟาร์มที่เป็นตัวแทนจำหน่ายให้ผมกันผู้ใดสนใจก็ตามนี้เลยครับเบอร์โทรตามนี้
ครับ
ครับผม
ถุงจักบาทครับ
ถุงหนึ่งขายปลีกนะครับแปดร้อยห้าสิบครับผมแปดร้อยห้าสิบทั่วประเทศครับ
รวมส่ง
รวมส่งครับผมแต่ก็ต้องมีขั้นต่ำ
หรือ ครับ
<laughs> ในปริมาณขั้นต่ำครับผมเพราะว่ายังว่าเนาะค่าใช้จ่ายในการเดินทางครับ
ครับ ถุงจักโลครับ
ถุงหนึ่งสามสิบโลครับผมสามสิบกิโลแล้วถุงเขาก็เป็นถุงเคลือบอย่างดีครับ
โอเค
บ่ต้องบ่ต้องห่วงเรื่องความชื้นครับผม
ครับ ครับ ขอบคุณครับผม
ครับผมขอบคุณครับ